ส่อง สี่ ไอดอลสาวสวยที่ตอนนี้กำลังครองใจหนุ่มๆทั้งประเทศ วงการบันเทิงเกาหลีใต้ในตอนนี้บอกเลยว่ากำลังปังและโด่งดังไปทั่วโลก แถมยังปั้นคนดังออกสู่สายตามากมาย นอกจากความสามารถที่ล้นหลามแล้ว เรื่องภาพลักษณ์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากสำหรับสี่สาวที่พวกเธอได้ครองหัวใจของหนุ่มๆวัย ยี่สิบ ปีเป็นที่เรียบร้อย เริ่มที่คนแรกจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากจีซูแบล็คพิงค์ คนที่สองคือคาริน่าหัวหน้าวงเกิร์ลกรุ๊ปเอสปา คนที่สามคือจางวอนยอง ไอฟ์ และคนที่สี่คือดาราสาวที่เห็นหน้าเห็นตากันมาตั้งแต่เด็ก คิมยูจอง